นี่ โอ้
สบายดีปะลุงนะลูก
หมอนี่เว้ย
ว้าโธ่ไข่ปรุงสองหน่วยเมาผู้เดียวเลยแม่ แม่ให้แม่ใหญ่กินน้ำหน่อยติลูก
อันนี้เลย
ให้แม่ใหญ่กินตัวนั้น โอ
บ่เฮ็ดอันนี้
้ ให้แม่ใหญ่กินไข่ลูกบางครั้งนะกินไข่ปรุง แซ่บบ่ เป็นน้ำฮะปลาลุงเบิ่งแซ่บบ่โดยถูย่างามๆเครื่องคันแซ่บโอ้ยค่าไข่
บายดีเนาะ ลงไปเลย
สบายดี สบายดีปลาลุงดู ปรุงไข่นั่งเหยียดแข้งเหยียดขา ไข่ลูกพี่น้องแล้วก็ต้มเปื่อยกระดูก
โอ้ย
แม่ใหญ่ยังตำหมักแตง อันนี้ต้มกระดูกซอยออกมาเลยอันนี้ไข่ลูก ไข่อันปรุงสองหน่วยเทวดากินเบิดแหละ มันเบิดไปแหละมันเบิดเบิดเลยเหลือแต่ไข่ลูก บ่ได้เบิ่งแต่ห้านอีใหม่
เอาบอลแต่ง บ่ เอาบ่ แน่ตกตารางบ่
กินดีๆนะลูกมันเบิดเท่านั้นเด้ออีแม่สิบอกให้เด้อ พูนเด้อบ้านนี้อีแม่จังสิไปซื้อมาให้กิน อีกหาหกมื้อยาเท่นว่ะ ใกล้สิปงศพ ปงอัน งานศพเนี่ยพอพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวจิ้มไว้หนึ่งลาวไว้
อาหารเช้าวันนี้ก่อนไปทำงาน โอ้ ขอกินด้วยแม่
ทางนี้ตั้งไหม
แม่เอาขี้ปาก <laughs> เอาขี้
เอาไว้นะเอาไว้
ต้องเอาขี้ปากมันก็ให้พอมันหุ่นต้องขี้ปากนะเอาให้แม่ใหญ่
อยากได้ตัวนี้แหละเด้
กินมาแตะ
โอ้
สบายดีพี่น้อง
โอ้ยกระซ้ำหมักแตงแม่ใหญ่กะใหญ่กระดักกระโดดสิใส่จานมากกะบ่ใส่
ยัง
เอาลูกเอาลูก
หลังละอันไรแนว
<laughs> ร้านว่ะ ไผตีบักหำนะลูกสิ ไผตีบักหลา แม่ใหญ่ดำโอ้บ่แม่นบักหำตีแม่ใหญ่บ่ ฮะ บ่แม่นบักหำตีแม่ใหญ่บ่ลูก
เห็นไฟไป
ว่านี่ก็ให้น้ำตาย่อยน้ำตาหยั่งน้ำหลุด <laughs> สะ
ไปว่าตอนนั้นจะนั่งพอลงไปนำอยู่ ในด้านหน้าใต้พอ
เอาเป็นว่างก็มาบอกร้านว่าไปเปิดไพ่ ไปเปิดน้ำกูสิเผาเทียงมึง กูว่าอะไรได้สู้กูสิจูดขี้เหนือ เปิดน้ำไปเด้อ
บอกพอน้องสิ้นมาขึ้นมาแล้วมาเผาเทียงประดำให้หน่อยเด้อ เผาหญ้าทางใต้นะ มันบ่ล่มดอกนะเฮ้ย
เบิ่งก็ได้อีใหม่ สบายดีพี่น้อง
อืม
โอ้จำเกลืออีก
ดูนะ อ่านมันนี้มันสว่าง
และถามเราว่าเมื่อบ่เรา นอน ระบาดนอนแต่หัวค่ำดึกมากแล้วก็ปลุกเปลี่ยนกัน ก็จะก็อยู่แจ้งบ่ แจ้งบัดแจ้งมากกันอยู่เรือวงหนึ่ง
เผือกป่งเห็นอะไร
อืม
แม่ผมไปขายเครื่องแล้วก็เผื่อสีเอาลง
เจ้าเหรอ
ถูกวันที่หนึ่งที่สอง
สองเสือ
นั่งหันหลังจะไปลุงเขาลูก
เรายันแต่บ่มีงาน
บ่ได้เมื่อเราอ่ะ
มักลาได้ยินบ่อีลุงโทรมาเมื่อคืนนี่ว่ายืมเงินอีกแน่เด้อ ซื้อยาสูบผางให้แน่
เอาไป
งอมเหรอ
เอางอมไปลง
ลงไปอยู่น้ำมักโถ
อืมลงผู้เดียวแบบนี้เมียบ่ได้ลง
ที่ลงน้ำกันเหรอวะ เรื่องอะไรแหละ
อยู่ไกลกันจะได้
มันจะใกล้เหรอวะจำ บ้านน้องเต้นเหรอ
อืม
ก็บอกโถ
อืม จำเกลือมัน เกลือมันเนี่ย เอาไว้ เจ้าตัวว่าจับ
ทางเราว่าไข่ปุ้งบ่มีบ่
อืม
มันเบิดแล้ว เอาเลยเอาไข่ลูก นั่นเราสี่หน่วย นะครับไปชื่อในห้าง รับหน่วย
โอ้เฮ็ดอีก
มันชื่อน้ำปั่นแล้วไปดูน้ำมันตาเขียวใส่
จะเอา6,000นะ
ตาเขียวใส่ห้อง
ไม่ได้ซาลีนะคุณบอกมันหนึ่งจัด
จับนี่เลยอีพอห่อหานะลูก
คือมาก เหาะ
มาพอสองหายไหม
มานั่นเธอบ่มาเลยเธอเลยนอนทึง
อ่ะ ครูใส่ในนี่เอาครูตอนลง นี่
เมื่อกี้ลงเถอะ2,000 กีบ
อืม
ไม่ได้ลงเถอะ5,000
เวียดนามมันก็สุดแต่ละพันกี่สองพันกี่ทุก มันบ่ลงด้วยกลัวได้มัน
ฮะ
เยอะ ลงอะไรนะลูก ได้ก็ได้บ่ได้ก็คือจบมันนะ
มื้อแรงให้แม่ใหญ่พาย่างไปซื้อเด้อลูกเด้อ ไปแต่เว้นไปแต่4 โมง
ยังหึงพอดี6 โมงหอด
พอดีเขาเจ้าหนึ่งซุก
อืมอืมเอา
ไปเลิกร้านมันเบิด
เอาให้อืม อืมอืม อืม เอาให้ ลงไว้อืม อืมน้ำมัน
ป้าลูกก็มาขอที่ งอนอะไรนะ คือนั่งไปลังจะขาดแท้ นี่เริ่มไม่ได้เริ่มเอะเลย
แอกกับไม่ใช่ดิ
เมื่อไรก็จะใส่ด้วยลูกเกลือนะ โทใส่เกลืออีก เก่ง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 
อืม น้ำมัน
เอาให้มันใหญ่กิน พันยานะ
อย่าหลุดมามาเด้อ เลยยังบ่มีเสียง
เดี๋ยวเขากินข้าวแล้วเนาะ มาเมื่อวานก็บอกฉันนะก็ถึงไปน้องตุ๊กปลา
มันเป็นจกน้องกับฉันเลย
ถมดินในเฮือนไอ้ที่ขาดเหล ลงขาด เพื่อนตัวในกงม่วงเพื่อนดาราบอก มันยังไผก่อนยังนั่นบอกเลย
ยังนั้น
กระซูบอกอยู่ ของไผเลยต่อของที่ขาด เขาขึ้นดินงาน กินขาบหนึ่งยังขาบหนึ่ง
เอาเสือกับบอนอนได้อันนั้นเอาก้อนะ
ไข่ ไข่บ่
มาแตง ไข่ก็จะไปนำกันแล้วถือของในบ่ได้หัก
ไก่บ่เคยสิไก่จังเกียงเนาะ
เจ้ากับปูบ่นอนนะแม่นให้มันไข่แม่แล้วก็เก็บไว้ต้ม
มันก็บ่ไข่แล้วว่ามันบกบก เห็นว่ามันไข่ก็เป็นตะไข่มันก็ยังไข่
เปิดมันมารู้แม่มีหยังในกระซ้ำนะมันเสื่องเบิดแล้วบ่
เอามาให้แม่เบิ่งดู อืม เอามาครบอยู่เหรอเฮียผม
พบกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดีบายบายป้าลุงนะลูกบายบายจุ๊บจุ๊บพ่อม พูนกินไข่พูนเจอก็ไปกินหัวบนนอนมาใหญ่พอแล้วก็แล้วแต่ไผแต่มัน